พี่น้องแบ่งครับ ไม่ต้องขายเขานะไหมเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ฮะ
วันนี้ตี
ปลาครับ
5กว่าค่ะตื่นมาสามีกับลูกชายจับปลานะคะ
ครับ ปลาผมเลี้ยงครับ
ปลานะคะปลาดุกเลี้ยง เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ปลาเลี้ยงครับแบ่งปันพี่น้องครับ
เลี้ยงเอาไว้รับประทานเองนะคะเยอะๆเลยค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียง
ท่านนี้จับก็ได้แบ่งพี่แบ่งน้องกันนะคะ เราไม่ได้ขาย เยอะมากเลยค่ะ
บอกมันที่ เยอะเลย
นี่ค่ะ
ส่งตังค์มันไปให้ลุงกือหน่อย ปลาครับปลา
สามีจับปลานะคะ
ครับแบ่งปันพี่น้องครับที่แต่ทีจีครับ
ปลาหน้าบ้านนะคะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ กำลังดีครับ6 ตัวโล6 ตัวโล
เยอะๆเลยค่ะ มีทั้งปลาดุกปลานิลปลาทับทิม ปลาบึก นะคะปลาบึก
ไม่มีกับข้าวกินได้ไหมเนาะ
สามีตื่นมาตั้งแต่ตี 4แล้วค่ะมาวิทย์
แบ่งปันพี่น้องครับ
แบ่งลุงทมอย่าง
เขาได้กิน แบ่งกันไป
แบ่งลุงทมด้วย
นั่นแหละเยอะแยะเลยครับนี่ก็มีครับ
แบ่งดง
นะครับ
อย่างดองที่พันสีนะคะ
ครับนู่นเยอะแยะเลยครับเดี๋ยววิทย์เที่ยวหลังปลามาให้ดองนะครับ
ดองที่พันสีนะคะ
ครับนี่ก็ได้เมียอยู่ที่นู่นครับ
แล้วเมียอยู่ที่ไหนคะ
เมียเขา ครับคนไทยครับ
ไหนคะที่นู่น
ในเมียอยู่ประเทศ ในประเทศซีคอครับ
ออสเตรเลีย
โอ้ได้เมียอยู่ที่ประเทศสีขอค่ะไกลมากเลยครับประเทศสีขอนะคะ
เยอะ กินกันให้อิ่ม
ค่ะ
ไม่เสียดายครับไม่พี่น้องกิน
มันบอกให้มันซื้อกัน
นี่ก็เราซื้อเขานะคะเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงปลากินเองนะคะ เอาปลาบึงอันตายแล้วเหรอ
ไม่ตาย เอาพาไปให้มันคือที่ ไป อันนี้พาไปให้พี่น้องนะครับ
ค่ะเอาให้พี่ชายนะคะนี่
เดี๋ยวอีกคนอยู่อีก
เยอะมากเลยค่ะ
เอาไปที่ครับแล้วก็ได้แกงกิน แล้วเอาถังมาด้วย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด กระดิ่งกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมช่องทายาทสมานรักนะคะ บ๊ายบาย